มุ่งหน้าสู่ หนึ่งแสน subscribe ไปด้วยกันนะครับแจกโค้ด Free Fire ฟรีๆไปดูเลยนะฮะและแจกเพชรฟรีๆ หนึ่งพัน เพชรนี่นะครับเรียบร้อยไปดูเลย สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับวันนี้เกม Free Fire นะวันนี้ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่ค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมครับก็คาตานะไฟก็ลงคลิปไปแล้วนะครับเพราะว่าไฟดับพี่บอมต้องอัดคลิปแบบว่าดองไว้ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับไฟพี่บอมเป็นอะไรไม่รู้ช่วงนี้บ้านนะครับก็เลยตอนนี้ติดต่อช่างอยู่นะครับช่างน่าจะมาติดต่อให้วันพรุ่งนี้ตอนนี้พี่บอมอัดเนี่ยก็คือยังไม่มาติดต่อนะต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับขอบคุณมากๆครับผมที่ทุกคนยังดูคลิปพี่บอมอยู่นะครับก็ขอบคุณจริงๆนะคลิปต่อไปก็ไม่รู้ว่าจะเป็นรีวิวตัวเอนดูตรงนี้หรือเปล่านะครับผมก็รอทุกคนตอบกันก่อนแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมนะขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็ทุกอย่างที่พี่บอมทำวันนี้ก็คือคลิปแจกโค้ดนะครับซึ่งแจกโค้ดอ่ะเป็นโค้ดตัวนี้นะครับผมจะให้ดูนะครับตอนนี้เหลืออยู่ห้าโค้ดนะครับผมก็จะแจกในคลิปนี้ถึงสามโค้ดนะครับอ่าตัวนี้เลย เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับถามว่าดีไหมบอกเลยว่าดีมากๆนะครับสำหรับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ตัวเนี้ยนะครับอ่ะเปิดให้ดูหนึ่งกล่องเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงเห็นไหมเออ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับก็ประมาณนี้นะครับเป็นโค้ดตัวนี้เลยนะครับซึ่งผมอ่ะให้ทุกคนอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับก็ใครใส่ทันก็เอาไปเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็ใส่ได้ยกเซิร์ฟแน่นอนนะครับอ่าตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เลยตัวนี้เลยเห็นไหมโอเคใครใส่ทันก็เอาไปนะครับผมทุกคนโค้ดเนาะประมาณนี้นะครับแล้วก็กิจกรรมอื่นๆนะครับใครที่แบบว่ายังไม่รับกิจกรรมสายฟรีก็มารับกันด้วยแล้วกันนะฮะอย่างเช่นอ่ากิจกรรมแลกเปลี่ยนนะครับปลุกพลังอย่างเงี้ย มาทำด้วยนะครับแล้วก็ของฟรีต่างๆนะครับปลุกพลังปลุกพลังโทเค็นแลกโทเค็นอะไรประมาณนี้ครับรับกันด้วยนะครับไม่รับบอกเลยว่าพลาดหนักนะครับแล้วก็แชมเปี้ยนเรานะครับก็อย่าลืมด้วยนะครับนี่นะฮะโหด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 นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็คลิปเล่นให้ครบเนาะก็อย่าลืม login แล้วก็ลงเล่นให้ครบรับถ้วยชูถ้วยด้วยนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับเนาะก็อย่าพลาดนะครับแล้วก็วันนี้นะครับยังได้กล่องศพใช่ไหมฟรีๆกันด้วยนะครับแค่ login หรือว่าสังหารให้ครบยี่สิบคนนะครับก็ประมาณนั้นเองนะครับก็รับของฟรีอีกแล้วนะครับยกเซิร์ฟไปเลยนะครับก็ประมาณนี้ครับผมนะฮะ Royal Pass ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับมีแค่ท่าทางเนาะที่กำลังที่พี่บอมได้มานี่ ท่าทางโคตรเฟี้ยวนะครับผมทุกคนนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแอนดูเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาโค้ดไปก่อนเนาะบ๊ายบายและโชคดีครับสวัสดีครับทุกคน โอเคครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเว็บ Spin Easy นะครับ เว็บนี้คุ้มยังไงนะครับ บอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะฮะ มีโปรโมชั่นเติมเงินด้วยนะครับ เติม สามร้อย ได้ สามร้อยยี่สิบ เครดิต เติม ห้าร้อย ได้ ห้าร้อยห้าสิบ เติม หนึ่งพัน ได้ หนึ่งพันสองร้อย เครดิตนะครับ เติมครบปุ๊บนะครับ ได้เลยนะครับ มีการสมัครผ่าน Facebook นะครับอ่ะให้วอมออกระบบให้ดูนะครับ ก็สมัครนะครับ แล้วก็ล็อกอิน Facebook ง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วแต่เราเลยว่าเอาที่เราสะดวกนะครับ พี่บอมเติมให้เรียบร้อยละ ตอนนี้คือเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ห้าร้อย บาทนะครับ ที่จริงไม่ถึงนะครับ เติมไปประมาณ สามร้อย นี่แหละ ได้เครดิตเพิ่มนะครับ ก็คิดดูดีๆนะครับเนาะ ก็เติมเครดิตง่ายๆนะครับ ผ่านเบอร์ wallet ได้เลยนะครับ ศูนย์แปดหนึ่งสองสาม เนี่ย เราโอนได้เลยนะครับ นี่ณัฐพลกุลสงครามนะครับ ศูนย์หก นี่โอนได้เลยนะครับเนาะโอนเสร็จปุ๊บแล้วก็มาหน้าแรกนะครับ วันนี้พี่บอมจะมาสุ่มระบบสุ่มปักธงนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับ ไอ ดี ปักธงนะครับ โอเคครับ มีของรางวัลตามนี้นะครับ ไปครับสุ่มครับ มาหรือเปล่า ขอเถอะ ห้าเครดิตนะครับผมเสียไปเหมือนเสียไปแค่สิบบาทนะครับทุกคนนะก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ไปครับ มาแล้วแหละครับ ปักธง ปักธง ปักปักปักยังไม่ปักครับผมยังไม่ปักเดี๋ยวปักแล้วรู้เรื่องนะครับ <laughs> ไปต่อครับ เขาบอกว่าคุ้มนะครับสำหรับเว็บนี้เนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมจะได้หรือเปล่าสำหรับ ไอ ดี ปักปักโอ้โหยังครับผมยังครับ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวน้องไปครับสุ่ม แล้วมันต้องต้องมีเทคนิคต้องมีเทคนิคการสุ่ม จึ๊ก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 ปักปักปักเฮ้ยปัก ทุกคน เฮ้ยผมฝันไปหรือเปล่าใช่เหรอครับเนี่ยเฮ้ยไอดีปักธงทุกคน เกิน เฮ้ยได้เลยนะครับทุกคนอ่ะถามว่าได้แล้วมันยังไปอยู่ยังไงใช่ไหมครับทุกคนกดนี่ครับดูประวัติการสุ่มนะฮะกด replay ไปรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเหมือนจะบั๊กอยู่หรือเปล่านะครับ นี่ครับ เห็นไหม ทุกคน ถ้าได้ได้แล้วเราก็ติดต่อไปนะครับโคตรดีใจเลยตอนแรกผมจะมาสุ่มเพชรนะทุกคนแต่ตอนนี้ได้ไอดีปักธงอ่ะสุ่มไปสิบห้านี่ เออเผื่อได้อีกนะครับทุกคน ได้ปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหให้เครดิตนะครับเห็นไหม นะครับทุกคนเออนะครับถามว่าเราได้ไอดีปักธงแบบนี้แล้วนะครับให้เราติดต่อไปทางไหนกดไปที่หน้าแรกนะครับ นี่แล้วก็กดติดต่อครับเพจครับแบบนี้เลยนะฮะแล้วเราก็ส่งข้อความครับ เออเห็นไหมทุกคนในเพจเขาก็มีอะไรติดตามเยอะนะครับเรากดถูกใจไว้เลยนะครับบอกเลยว่าสุดจริงๆนะฮะเราพิมพ์ไปครับ สวัสดีครับผมสุ่มได้ไอดีปักธงครับเนี่ย ปักธงครับดีใจมาก โอ้โหคนตอบนะฮะผมว่าสุดจริงนะฮะสวัสดีครับสวัสดีสุดจริงครับโอ้โหเราครับโอเคครับพี่เขาก็ตอบมาแล้วนะครับเห็นไหมครับทุกคนดูดิเพจเขาตอบมาแล้วนะครับ บอกว่ารอสักครู่นะครับโคตรดีใจทุกคน เฮ้ย นี่เราไม่ได้ฝันไปใช่ไหมครับทุกคนเราได้ท่าปักธงเนี่ยคือโคตรดีเลยนะครับ โอ้โหที่ผมไม่ได้เมคไม่ได้อะไรแล้วทุกคนดูดิเสร็จครับผมครับคุณลูกค้าเนี่ยแอดมินขอเช็คข้อมูลสักครู่นะครับเช็คเรียบร้อยแล้วยินดีด้วยนะครับนี่ทุกคนเดี๋ยวผมขอเซ็นเซอร์นะครับเขาน่าจะส่งรหัสมาให้แล้วนะครับ เอาแล้วครับทุกคนนะครับ ครับ เอาละครับ รหัสเชื่อมกับ Google นะครับ โอเคครับผมโอ้โหดีเลยนะครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนรหัสต้องอะไรด้วยใช่ไหมครับทุกคน โอ้โห เดี๋ยวโดนแฮ็กเดี๋ยวโดนแฮ็กไม่ได้ไม่ได้นะครับ บอกเลยว่าของจริงนะครับ บอกเลยรอครับผมใจใจเต้นตุบๆแล้วครับทุกคน ถ้าทุกคนได้ยินเสียงหัวใจผมคือเต้นตุบๆแล้วตอนนี้นะครับ โคตรดีใจนะฮะ โอ้โห ได้ดีอ่ะ ดีใจอยู่แล้วอ่ะครับทุกคนนะฮะ เอาละครับ เราได้แน่ๆครับทุกคนนะครับ ให้ดีนะครับเขากำลังพิมพ์นะครับ เอาละครับ ได้มาแล้วนะครับ ทุกคนเห็นไหม ตามนี้เลยครับ สุดยอดครับผม โอ้โห ขอบคุณครับ พิมพ์ก่อนนะฮะ มาครับ เดี๋ยวเราลองมาเข้า ไอ ดี กันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ทุกคน ผมก็ได้ ไอ ดี มาแล้ว ผมก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนนะครับ เห็นไหม
Dice.
ทุกคนดูเอา ของจริง
Time to slice and dice.
ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ